สวัสดีค่ะนี่คือชุมชนบ้านนาเนยค่ะตำบลเทพกษัตรีค่ะ ตอนนี้ชุมชนนาเนยมี ทั้งหมดหกร้อยกว่าครัวเรือนค่ะ แต่ปัญหาที่เกิดตอนนี้คือบ้านนาเนยมีคนต่างจังหวัดเข้ามาอยู่เยอะค่ะมีบ้านเช้า มี มาอาศัยแล้วก็มีการคือเข้าทำงานคือมาทำงานใน ในพื้นที่ใกล้เคียงแต่มาพักในนาเนยแต่ทำให้มีการขยะเกิดขึ้นเยอะค่ะในชุมชนนาเนย จะเห็นได้ชัดว่าจะอยู่ตามทั้งขยะจะไม่หลงทั้งตลอดจะอยู่ จะมีการส่งกลิ่นเหม็นต่อชุมชนค่ะ ซึ่งทีนี้มันเป็นปัญหาของชุมชน ซึ่งพวกเราในชุมชนชาวชุมชนทั้งหมดและก็รวมกับเทศบาลต้องการที่ว่าจะกำจัดขยะพวกนี้มันจะเป็นเขาจะรวมกันหมดในทั้งคือมีทั้งขยะแห้งขยะเปียกโดยที่ไม่คำนึงว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรกับชุมชน ซึ่งทีนี้ทางชุมชน เลยมีการรวมตัวคุยกันเรื่องการคัดแยกคัดแยกขยะให้ชุมชน เพื่อที่จะให้เกิดแบบให้เป็นระเบียบขึ้นมาในชุมชน โดยที่ว่าจะมีการคัดแยกเกี่ยวกับขยะเปียกขยะแห้งแล้วบ้านเราก็จะมีทั้งสำหรับโรงรับวายสำหรับมีขยะ ขยะเปียกขยะแห้งและขยะอันตรายเพราะเมื่อก่อนทุกคนจะใส่รวมกันหมด ซึ่งแล้วการคัดแยกขยะจะมีการ ขยะในครัวเรือนจะมีเชน เศษอาหารที่เหลือจากการกินของแต่ละมือทุกคน เพราะว่าจะจะรวมกันคือทิ้งโดยที่ไม่ไม่มีที่แบบว่าปล่อยให้ไปปะละเลยแต่ตัวนี้เรามีการจัดเก็บคือการจะรวมกลุ่มกันทำเป็นน้ำหมัก น้ำหมักชีวภาพเพื่อที่จะมาใช้กลับมาใช้ได้ในครัวเรือนของเราต่อไป ค่ะ ซึ่งการคัดแยกขยะขยะ ขยะไปขยะแห้งเช่นกระดาษ ขวด อุปกรณ์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ใช้แล้วอย่างอย่างเช่นถ้าเป็นขยะไอเป็นกระดาษเป็นหนังสือเป็นผัวอะไรเนี้ยกระดาษลังอะไรเราสามารถขายได้เพื่อที่จะนำเงินมาจุนเจือในครอบครัว แล้วถึงจะมีเอ่อพวกขวดขวดบางอย่างขวดเหล็กขวดใหญ่ขวดเหล็กก็เราสามารถขายได้ขวดใหญ่บางอย่างเราก็นำกลับมาใช้ไม่ได้ อย่างเช่น พวกขวดใบใหญ่ขวดที่ขวดน้ำเราสามารถนำมาปลูกผักได้ มาดัดแปลงได้ ขวดเหล็กเราสามารถมาทำเป็น กระปุกออมสินทำเป็นไม้กวาดทำเป็น ได้ได้หลายอย่างค่ะเป็นที่จัดเก็บของ แล้วก็ แก้วน้ำทั่วไปอะค่ะคนนิยมจะกินกาแฟกันกาแฟชา มันจะมีแก้วน้ำติดบ้านอยู่ทุกคนค่ะเราสามารถทำกลับมาเป็นกระปุกออมสินในการใช้ได้ต่อไปค่ะ ขยะไอ้ผดพลาสติกขยะชิ้นใหญ่อะค่ะ อย่างเช่นกะละมังถังสี คือเราตอนนี้เราได้กะละมังได้ทั้งได้ทั้งซี่ที่แตกเรามาปลูกผักค่ะ เรามาปลูกผักในครัวเรือน แล้วเราก็มีน้ำมักน้ำมักที่เราทำขึ้นเองจะเศษอาหารในครัวเรือนเรา
พวกเราชุมชนบ้านนาในขอขอบคุณโครงการดีๆ จากสสส และ
เทศบาล
เทศบาลเทพกษัตรีนะคะ แล้วก็ที่มีโครงการดีๆ มาให้พวกเราที่ชาวบ้านนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบ